สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ น้ำใบบัวบกกัน อันนี้ผมได้มากำใหญ่เลย เต็มถาดเลย 10 บาท ก็ ล้างน้ำให้ดีๆเลยครับ อันนี้ผมล้างไปสัก 4 น้ำได้ เสร็จแล้วก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ใส่ลงไปเลย อาจจะปั่นสัก 3-4 รอบนะครับ ยังไม่ต้องใส่เยอะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำดื่มน้ำที่เรากรองไว้แล้วเนี่ยครับ เติมไปพอประมาณ เสร็จแล้วก็ ปิดฝา ล็อกให้เรียบร้อย ลุยเลย อันนี้พอแล้วครับ เอามาเทใส่ ที่กรอง กลิ่นเหมือนที่เวลาที่เราไปซื้อที่เขาทำขายเป็นขวดๆเลยครับ ปั่นสอง สัก3 รอบแล้วกัน พอแล้วครับ ไม่ปั่นนานเดี๋ยว วิตามินมันจะหมด เสร็จแล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำนะครับ เราใส่กระชอน นี้เรากินเองนะครับมือก็ล้างสะอาดแล้ว แล้วก็จะบีบ ตัวกากของมันนี่ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ เอาไปทำเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยนะครับเอาไปโรยต้นไม้ เดี๋ยวมาเทน้ำใส่แก้วดูกันนะครับว่าจะน่าทานหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วครับได้ประมาณ3แก้ว ใส่น้ำแข็งครับเย็นๆดื่มให้ชื่นใจช่วงนี้ยิ่งร้อนๆอยู่ด้วย เดี๋ยวลองชิมรสชาติดู กลิ่นเหมือนที่ซื้อเลยครับเหมือนที่ซื้อเขาทำเป็นขวดขายเลยแต่ว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนเพราะว่าอันนี้แบบเพียวๆเลยไม่ใส่น้ำตาลนะครับ สำหรับคนที่อยากจะให้รสชาติดีหน่อยก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพก็ใช้น้ำผึ้งแทนได้ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับง่ายๆน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ